สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูง่ายๆมาฝากนะคะ วันนี้ก็คือจะทำไก่ย่างนะคะห่อข้าวให้ลูกไปทานที่โรงเรียนค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมรากผักชี กระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะ โขลกรวมกันเลยค่ะ ปริมาณก็ตามชอบเลยนะคะ ใช้สะโพกไก่4ชิ้นนะคะนำมาแล่ให้มีขนาดความบางพอๆกันนะคะ วันนี้เราจะย่างกระทะค่ะ เพื่อเวลาย่างจะได้สุกง่ายนะคะ ตักรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราตำไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยนมสดค่ะ ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ เกลือป่นและสีผสมอาหารค่ะ นี่ใช้สีส้มแดงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น น้ำตาลมะพร้าวนะคะ มันแข็งค่ะ เราก็เลยนำมาตำก่อนให้นิ่มลงเวลาที่เราขยำส่วนผสมจะได้ง่ายขึ้นค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ปริมาณ2ช้อน แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ2ช้อนนะคะ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ เราทำก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะย่างพรุ่งนี้เช้าให้ลูกห่อข้าวไปทานที่โรงเรียนค่ะ เช้าแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 นะคะ เราต้มไข่ก่อนเลยค่ะ นำไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ออกมาเตรียมย่างได้เลยค่ะ ตั้งกระทะทาน้ำมันเพื่อไม่ให้ติดกระทะนะคะ เราย่างใช้ไฟกลางค่อนแรงนะคะ เตรียมน้ำไว้ค่ะสำหรับใส่ไข่นะคะ ที่เราจะตักออกมาค่ะ ไข่ต้มประมาณ8นาทีนะคะ แล้วเราก็ นำออกมาพักในน้ำ อุณหภูมิปกติค่ะ พลิกไก่สลับไปมานะคะ เพื่อให้ไก่สุกทั่วกันค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้เรามาทำน้ำจิ้มแจ่วกันเลยค่ะ ใช้มะนาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ปริมาณมะนาวนะคะ จะใช้ที่2ช้อนค่ะ แล้วก็ จะใช้น้ำปลา2ช้อนเช่นกันค่ะ ปริมาณน้ำปลากับมะนาวเท่ากันนะคะ น้ำตาลปี๊บก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความนัวค่ะ ข้าวคั่วอีกนิดค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูไก่ของเรานะคะ ว่าเริ่มสุกได้ที่หรือยัง กลับให้สุกเหลืองทั่วกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำหมักที่เหลืออยู่นะคะ เราก็นำมาราดบนไก่เลยค่ะ จะได้เยิ้มๆฉ่ำๆน่าทานนะคะ ไก่สุกได้ที่แล้วปิดเตาค่ะ เดี๋ยวเราหั่นไก่แล้วก็วางบนข้าวกันเลยค่ะ 1 ชิ้นก็สำหรับ 1 กล่องนะคะ วันนี้ต้มไข่สุกไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวไก่ย่างนะคะ น้ำจิ้มแจ่วค่ะ แล้วก็ไข่ต้มนะคะ ไว้ทานตอนกลางวันนะคะ เราก็ห่อไปทานเหมือนกันค่ะ วันนี้จะมีธุระไปทำข้างนอกบ้านนะคะ เราก็ห่อข้าวไปทานตอนกลางวันด้วยเช่นกัน โรยผักชีใบเลื่อยนิดนึงค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ เตรียมอาหารเสร็จก็เวลาประมาณตี 5:40 พอดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวลูกก็มาทานข้าว แล้วก็ห่อข้าวเตรียมไปโรงเรียนประมาณ 6 โมงค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ